เวลาที่เราส่งข้อมูลเข้ามาในตัวแพลตฟอร์ม Wizata จาก IoT Core นะครับ มันจะสร้างเป็น Data Point ตามชื่อแท็ก ซึ่งเราสามารถใส่ตัว Metadata เข้าไปได้นะครับ ตั้งแต่เป็นไอคอนเพื่อที่ให้จำได้ง่าย หรือเป็น Location ที่เราอยากจะ mark ไว้นะครับ สามารถจะปักไว้ในที่ที่เราอยู่ต่างๆ ได้หรือเป็น current location ซึ่งเราสามารถสร้างตัว Digital Twin นะครับ เป็น representation สำหรับตัว Data Point พวกนี้ ให้เป็น asset modeling ได้ อันนี้ผมมีตัวอย่างก็คือ เราได้เอาตัว Data Point เนี่ยนะครับมาผูกกับ asset พวกนี้แล้ว วิธีการผูก Data Point ก็ง่ายมากนะครับ เราก็ไป search add data point ใน Data Point นี้ก็จะเป็นส่วนของโรงเหล็กนะครับ ในส่วนของโรงเหล็กก็จะมีตัวมอเตอร์ ตัวมอเตอร์นี้มี Data Point อะไรบ้างนะครับ เราสามารถที่จะเห็นได้ แล้วเราสามารถที่จะดูตัว Data Point แล้วกด Explore Data Point เพื่อที่จะดูข้อมูลของมันได้อีกด้วย เราสามารถที่จะเอาตัวข้อมูลพวกนี้มาเปรียบเทียบกันได้นะครับ โดยการลากเข้ากรุ๊ปเพื่อจะเทียบแรงสั่นสะเทือนใน axis ต่างๆ ในกรณีที่เราอยากจะดูข้อมูลแบบ Data Science หรือ Explore ตัวข้อมูลนะครับ เราสามารถ expand ในทางส่วนนี้ได้สำหรับตัว Data Explorer เราก็สามารถที่จะเลือกตัว Asset เพื่อจะมาดูข้อมูลได้ อันนี้ผมลองดูตัวมอเตอร์นะครับ ในตัวมอเตอร์ก็จะเห็นว่ามี bearing อยู่ 4 ตัว ผมสามารถเอาข้อมูลพวกนี้มาดูชาร์ตของมันได้ ซึ่งตัวข้อมูลสามารถเอาเป็น aggregate ได้นะครับ average min max หรือ count sum standard deviation อะไรต่างๆ ผมเอาเป็น last มาดูก่อนนะครับ ข้อมูลก็มาโชว์เป็นกราฟในลักษณะนี้ เราเห็นข้อมูลของตัว bearing แต่ละอย่างนะครับ และแรงสั่นสะเทือนของตัว bearing จะเห็นว่ามีการเกิด downtime เกิดขึ้นนะครับ พวกนี้เราสามารถกรุ๊ปตัว bearing พวกนี้เข้ามาเปรียบเทียบดูพร้อมกันในชาร์ตเดียวก็ได้นะครับ สามารถสร้าง condition แล้วก็ดูหาข้อมูลที่เราต้องการหรือหาความผิดปกติ ในส่วนของ dashboard นะครับ เราสามารถที่จะเอามาสร้างเป็น dashboard ลักษณะนี้ได้ แล้วตัว widget เราสามารถที่จะเพิ่มตัว widget ได้ ในตัวแพลตฟอร์มนี้สามารถใช้ Python Plotly ได้นะครับ ก็คือชาร์ตที่มีอยู่เยอะแยะ เราสามารถที่จะเอามาใช้ในแพลตฟอร์มนี้ได้ ส่วนที่เป็นบอร์ดนะครับ สามารถที่จะดูลักษณะ process flow diagram เห็นตัวค่า live ต่างๆ ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ได้นะครับ สามารถเซตเป็น alarm แล้วก็สามารถทำ anomaly detection ได้อย่างอัตโนมัติอีกด้วย เพียงแค่คลิกขวานะครับ แล้วก็สามารถที่จะ detect anomaly อย่างนี้ได้ เรามาลองดูโมเดลที่เคยทำไปแล้วนะครับ โมเดลที่ได้สร้างขึ้นมา เราสามารถที่จะเห็นว่าเราเคยสร้างตัวโมเดลพวกนี้ไป หลังจากถ้าเราโอเคกับตัวโมเดลนี้แล้วเราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นการสร้างโมเดล prediction ว่า ลักษณะ pattern นี้ ผิดปกติ ท้ายที่สุดนะครับ เราสามารถมาโปรแกรมพวก alert หรือ alarm ที่เป็น condition ได้ ว่าถ้าเกิดอันนี้ขึ้นหรือเกิดอันนี้ขึ้นให้ ออกผลลัพธ์เป็นอะไร แล้วสามารถที่จะไป สร้าง alert ส่งอีเมล ส่ง SMS ส่ง Line หรือ ส่ง push notification เข้าไปในแอปมือถืออย่างนั้นก็ได้ ตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับสามารถใช้ร่วมกับตัว Machine Learning อาทิเช่นของ Amazon ตัว SageMaker สามารถส่งข้อมูลจาก Data Stream นะครับเข้า SageMaker ไปสร้างโมเดล พอสร้างเสร็จแล้วสามารถ apply inference จะเอาโมเดลนี้มาใช้นะครับในการ ทำ alert ต่างๆได้ นี่นะครับเราจะมีตัวบล็อกที่เป็น Machine Learning Web Service เราสามารถที่จะไป call URL SageMaker ได้ เราสามารถ API query database หรืออะไรลักษณะนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น low code ETL และ Stream Analysis สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ เราสร้างแดชบอร์ดขึ้นมา เรา ส่งข้อมูลของการสั่นสะเทือนนะครับ ไป run Machine Learning Model เพื่อที่จะให้ตัว Machine Learning บอกเราว่าพฤติกรรมแบบไหนนะครับ ที่เราต้อง action ไปทำการซ่อมบำรุง และเราจะมีเวลา แก้ไขอยู่แค่ไหนก่อนที่จะเกิด downtime เกิดขึ้น